เปิดโฉมหน้าพีชานนท์แฟนหนุ่มตัวจริงของแพทณปภา เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนักแสดงพิธีกรสาวแพทณปภาตันตระกูลและแฟนหนุ่มรุ่นน้องอย่างพีชานนท์เพราะแม้ฝ่ายชายจะมีอายุน้อยกว่า สิบสี่ ปีแต่ก็ไม่เป็นปัญหาหรือว่าอุปสรรคสำหรับความรักของทั้งคู่เลยแถมหนุ่มพียังเข้ากับลูกชายของแพทอย่างน้องเรซซิ่งได้ดีมากจนน้องเองยังเอ่ยปากเรียกอีกฝ่ายว่าพ่อพีเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังคอย support แพททุกอย่างไม่ว่าจะเป็นช่วยดูแลลูก หรือช่วยเรื่องงานเวลาทำคอนเทนต์ หรือไลฟ์สดขายของก็ตาม ในวันนี้เราก็มีภาพของหนุ่มคนนี้มาฝากกันด้วยค่ะ เอาเป็นว่าจะหล่องานดีขนาดไหนไปชมภาพกันเลยดีกว่า และต้องบอกเลยว่านอกจากจะหล่อทรงแบดแล้วยังดีกรีไม่ธรรมดาด้วย เพราะมีดีกรีเป็นถึงนักเรียนนอก โดยไปเรียนที่ประเทศอังกฤษตั้งแต่อายุ สิบเอ็ด ขวบและจบการศึกษาจากบอนมันยูนิเวอร์ซิตี้ ปัจจุบันประกอบธุรกิจส่วนตัวและมีความสามารถด้านการถ่ายภาพและการตัดต่อ ซึ่งที่ผ่านมาก็ช่วยแพทดูแลลูกมาอย่างดี จนแฟนคลับต่างไฟเขียว และช่วยเชียร์ช่วยลุ้นให้หนุ่มคนนี้ได้อยู่เคียงข้างและคอยดูแลแพทกับลูกตลอดไป